โอเค โอเค สวัสดีนะคะเด็กๆ เรามาเจอกันในวัน Friday วันศุกร์ แล้วก็เป็นการติวภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเอง เสียงเพลงเปิดตัวจ้องมา รอบนี้เป็นการติวภาษาอังกฤษในชุดที่ 4 นะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง มีทั้งหมดกี่ข้อคะลูก 10 ข้อนะคะ วันนี้เราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของ animals นะคะ ทั้งลักษณะของมัน <coughs> มัน can อะไรบ้างนะคะ It can swimming it can swim it can jump เอาไม่มี jump มีนะกระโดดได้ด้วยนะ มีสัตว์บางชนิดกระโดดได้ บางชนิดก็บินได้นะคะ แล้วบางเราก็ดูอุ้ยมันน่ารัก มันมีสีสันสวยงาม ซึ่งเราเรียนกันมาหมดแล้ว
Okay. Yeah.
โอเค วันนี้นี่ไง อันนี้อะไรคะลูก ช้าง ช้างภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร ไม่ได้ยินเลยนะคะ ลักษณะของ elephant มันเป็นยังไงบ้าง Is this fast? It is fast. ต่อไป It is dangerous. It's dangerous. ต่อไป It's big. It's big. เพราะฉะนั้นลักษณะของช้างมันเป็นยังไง มันใหญ่ มันเร็ว มันอันตราย มันคืออะไรคะลูก 3 4 It is big. It's big นั่นเอง มันมีขนาดที่ใหญ่มาก ใครตอบข้อนี้ถูกบ้างคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ นี่อะไรลูก Parrot นกแก้ว นกแก้วมันเป็นยังไงลูก ดูสีมันสิมาดู It is colorful. It's colorful. สีสันสวยงาม It's dangerous. อันตราย It's fast. อันไหนใช่ลักษณะของนกแก้วคะลูก <coughs> Parrot is <coughs> เป็นไงคะ Is colorful ไม่มาเลย โอเค
Okay. Yeah.
ต่อไปข้อที่ 3 number 3 อันนี้อะไรคะ Panda. Panda is fast. Is fast ใช่ไหม Is cute. Is cute. Is colorful. Is colorful. Panda ตรงกับอะไรลูก มันเร็ว มันน่ารัก มันสีสันสดใสสวยงาม ข้อไหนดีคะ 3 4 ไม่รอเฉลยค่ะ Is cute นะคะ Is cute มันน่ารัก ต่อไป number 4 อันนี้อะไรคะลูกหมากกอบกอบหมากอบกอบ horse horse It's colorful, it's cute, it's fast, it's fast. ข้อไหนดี ข้อไหนดี ข้อไหนดีลูก ข้อนี้ถูกทุกข้อแน่เลย ถูกทุกคนแน่เลย เพราะมันคือเฉลยค่ะ number ข้อที่3 it's fast โอเค
Wow.
ต่อไปข้อที่5นะคะลูก ใครอย่ามัวแต่ฟังเสียงครูแต้มนะจดจำไปดูอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวมันคือ snake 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 มันเป็นยังไงคะ It's dangerous, it's cute, it's cute, it's fast, it's fast. ข้อไหนดี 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 เร็วในเนี่ยวันนี้เราทำเร็วนะคะ แต่ตอนสอบครูแต่ไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะลูก เพราะฉะนั้นงูมันเป็นยังไงคะ It's dangerous มันอันตรายนั่นเอง ต่อไปข้อที่6ค่ะ มาอีกแล้ว parrot นกแก้ว parrot มันเป็นยังไงคะ It can fly, it can fly, it can swim, it can run. นกแก้วมันสามารถที่จะบินได้ สามารถที่จะว่ายน้ำได้ สามารถที่จะวิ่งได้ เพราะฉะนั้น parrot can อะไรคะ Parrot is can fly.
Wow.
ต่อไป number 7 7 นะคะลูก อะไรคะเนี่ย lion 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 มันเป็นยังไงคะ It's colorful โอ้โห lion colorful ใช่ปะ It's cute, it's dangerous นะคะ ข้อไหนดี Is เฉลยค่ะ Is dangerous.
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ต่อไปข้อที่8นะคะ ข้อที่8อะไรคะลูก ผีเสื้อ butterfly is colorful, is dangerous, is fast. ข้อไหนคะลูก เก่งมากครูแต้มถามเองตอบเองถามเร็วตอบเร็ว เฉลยค่ะ is colorful ใครตอบถูก ใครตอบถูก และข้อที่9นะคะ สิงโต lion มาอีกแล้ว It can swim, it can run, it can fly. ข้อไหนดีคะลูก มันบินได้ไหมเนี่ย เฉลยเฉลย It can run นั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะ ลูกข้อสุดท้ายอะไรคะ Dolphin มาแล้ว Dolphin it can swim it can run it can fly ข้อไหนดีคะลูก It can swim it can run it can fly ข้อไหนดีคะลูกข้อไหนดี เฉลยเฉลยแป๊บนึงนะคะ เฉลย เก่งมาก It can swim นั่นเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคสำหรับภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ การติวนักเรียนอย่าลืมเขียนอันนี้ให้ครูแต้มด้วยนะลูกนะ Friday นะคะ ติวภาษาอังกฤษชุดที่ 4 ใช่ไหมลูก แล้วหนูก็เขียนข้อ1ถึงข้อ 10 โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่นะคะลูกบ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ